สวัสดีค่ะ แล้วถามว่าใช้อะไรถึงผิวดีขึ้นใช่ปะ <laughs> ก็คือว่าผิวจะเริ่มแบบใสขึ้นเรื่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆ ขัดผิวไม่ต้องบ่อยมาก ใช้สบู่น้ำนมคามา เพราะว่าเราอาบน้ำบ่อยมาก เราจะใช้อะไรแรงๆไม่ได้ 1,000 มิลลิลิตร ใช้แบบนี้นานมากเรามีหลักฐาน และจะสิกอินทิเมตสูตรสดชื่นมั่นใจ เพราะเราเป็นผู้หญิง ฉันลองมาแล้วยี่ห้อไหนก็ไม่ดียกเว้นยี่ห้อแพงๆนะฉันลองมาไอ้ขวดละ99 2ขวดแถมอันนั้นก็ไม่ดีนะเนี่ยมิทีนฉันลองมามีหลักฐานแล้วก็เอาน้ำมาใส่ไม่ดี ยังไงก็ไม่ดีใช้สบู่ธรรมดาได้เลยแต่ถ้าจะใช้แบบว่าเฉพาะตัวต้องแลคตาซินนะอันนี้ของมิทีนก็ไม่ดี ผมอ่ะผู้หญิงอ่ะถ้าผิวดีปั๊บผิวใสปั๊บสิ่งที่โดดเด่นคือผมดำเพราะฉะนั้นแล้วแกต้องเคลือบผม ด้วยอันนี้109 บาทเคลือบผมให้ผมดำ นะตัดกับสีผิวชัดเจน นี่คือวิธีที่ดีที่สุด นี่คือเดตตอนะคะสบู่ล้างมือ สูตรแอนตี้แบคทีเรียค่ะพร้อมคุณค่าจากดอกแลนดูล่าคาโมไมล์อันนี้เหม็นนะ เหม็นนะ สีเหลืองนี้เหม็นนะ ให้ใช้สีเขียวแบบนี้นะสีเขียวหอมสุดแล้วแต่มีอีกอันหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้ลองแต่อันนี้ฉันลองแล้วเหม็น เข้าใจปะ ลิสเตอรีนอันนี้ฉันใช้สูตรลิสเตอรีนจะมีหลายสีเนี่ยสีที่ต่างกันคือสูตรต่างกันสีฟ้าจะเป็นลดการก่อตัวของหินปูนแล้วก็มีลดคราบลดแบคทีเรียสีจะต่างกันนะคะสีจะต่างกันหมดเลยนี่จะหมดแล้วนี่คือถ้าใช้แบบนี้คือจะไม่บ้วนบ่อยจะไม่บ้วนบ่อยเพราะว่าค่อนข้างที่จะแรง ต้องใช้แปรงสีฟันดีๆแม่แต่ปะอันนี้คือเกลือน้ำนมคามานานๆขัดทีได้เกลือน้ำนมเลยค่ะเป็นเกลือดีอยู่ชอบอยู่ นี่คือสูตรพรีเมียมสูตรพรีเมียมใช้อันนี้อันที่สอง ใช้อันนี้รู้สึกว่าปากสะอาดกลับไปใช้ดาลี่ของคุณนาคือไม่ใช้เลยอะไม่เอาเลยนะฉันขี้งก อันนี้คือสูตรทำให้ผิวดีนะคะน้ำผึ้งในห้างแมวรุ่นหมาก็มีน้ำผึ้งแกะแต่เราเพราะว่ามันโดนน้ำแล้วมันลุยนะคะ นี่คือผงสมุนไพร ผงสมุนไพรวิธีผสมนะคะ ที่ผสมคือมีผงโป่งมังคุดไม่ต้องสกัดเอาแต่สารแมงโกตินนะ <laughs> ผงโป่งมังคุดทั่วไปเลยผงโป่งมังคุด ขมิ้นชันสำคัญสุดไผ่ ขมิ้นชันผงโป่งมังคุดไผ่ผง ขมิ้นชันผง ผงโป่งมังคุดผงผงโป่งมังคุดของผงผงโป่งมังคุด <laughs> แล้วก็ อันนี้คือโทนร้อนใช่ปะขมิ้นชันคือโทนร้อนโทนทำให้รักษาการอักเสบของผิวได้ทำให้หน้าแข็งแรง และครีมพวกมันก็ส่วนใหญ่ก็สกัดจากพวกนี้ด้วยหลายตัว อย่างสังขาราก็มีส่วนผสมของสมุนไพรพวกนี้ไง แต่ฉันก็ยังคิดว่าแต่ก็ทำเถอะ <laughs> แต่ฉันพอแกทำได้สักพักนึงฉันก็จะเกลียดแกเข้าไป <laughs> เดี๋ยว ฉันจะพูดอะไรให้ฟัง ดินสอพองเป็นอะไรที่โทนเย็นรักษาสิวใช่ปะล่ะอันนี้ก็ผสมไปด้วยเป็นอันนี้เลย แล้วแกก็เอาช้อนตักกินจะแบบว่าพอกผิวพอกตัวพอกตัวพอกผิวแล้วผิวแกก็จะใสเหลืองแต่อาบน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs>